แม่ สุดยอดมากเลยนะครับสนุกมาก
สนุกมาก
ผมอยากจะเต้นแล้วเนี่ย โอ้โห ขอโชว์สักหนึ่งสเต็ป อ่ะฮะมาเสียงไม่ดังไม่เต้นนะ เร็วขอเสียงหน่อยเร็วมา ผมเต้นไปแล้ว คาชา คุณรู้จักไหม มันแน่นอก
ไม่เอาหน้าเพื่อน
คชาจะโชว์สเต็ปนะครับ แฟนๆอยากดูไหมฮะ อยากดูป่ะครับ
เดี๋ยว มีเงื่อนไขนิดนึง
ว่า
คุณนำผมตาม
โอ้โห นี่มันเอาเปรียบกันเนี่ย มาสักท่อนหนึ่งนะ
เอาสักท่อนหนึ่งมา
ตามนะครับทำตามนะครับ
ตามครับ
คนดูนะครับทำตามได้นะครับข้างหน้าทำตามได้นะครับผมถ้าอยากเต้นด้วยกันนะฮะ เอานะ
เอาสิเอาสิ
เอา warm ก่อน warm ก่อน warm ก่อน ยืดยืดเส้น เอานับเอวเอวห้าเอวเอวห้าเอวมือขึ้นข้างบนมือขึ้นข้างบนมือขึ้นข้างบนสองมือสองมือไปเอวไปเอวไปเอวไปนะฮะ นะฮะพอหรือยังพอหรือยัง เอาอีกนะฮะเอาอีกยังไม่พอนะครับวันนี้กระชายเราลุกเต็ม อะไรครับ เนี่ย เราต้องทำอย่างนี้เนี่ยอีกเยอะเลยนะครับเพราะเราจะไปกับ TrueMoveH นะฮะ ทั้ง77จังหวัดเอาไหม
เอางี้เลยกันคุณรอดูตอนผมไปเลยแล้วกันรับรองว่ามันจะเป๊ะกว่านี้เยอะ
โอเคแต่ตอนนี้เดี๋ยวมาดูทำให้ดูใหม่เพราะตอนนี้มีสองสาว
สองสาวครับ
สองสาวนะครับ
สองสาวครับ
รออยู่
รออยู่
ตอนนี้เขาออกมาแล้ว นะฮะ
เมื่อกี้กำลังมันใช่ไหม
อะไรนะ
เปิดให้ก่อนไงเปิดให้ก่อนเมื่อกี้กำลังมันเหรอ เมื่อกี้คุณเต้นท่าไหน ฮะ เดี๋ยวก่อนไม่ได้แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงอ่ะไม่รู้อะไรแต่พอเดินออกมาเห็นเต๋ายืนอยู่ข้างโน้นคชาคุกเข่าอยู่ตรงนี้
เขาฝึกเต้นกันอยู่ ฝึกเต้นกันอยู่ คนหนึ่งต้องอยู่สูงเสมอ
คนหนึ่งต้องอยู่
โอ้ยไปกันใหญ่ละไปกันใหญ่ละ
เมื่อกี้เต้นอะไรนะ
เต้นอย่างนี้ฮะ อันนี้เบาๆเบาๆเบาๆ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ฮิตแล้วเนี่ย
เขาเต้นยังไง
ไม่เอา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 
ข้างล่างอย่ามาสู้ไอ้อย่างเงี้ย
คือ
มันไม่ได้แล้วตอนนี้มัน
น่ะ
โอ้ โอ้ย
เข้าใจปะ
แหมนัดกับกองมาตอนใช่ไหมเนี่ยนัดกองก่อนใช่ไหม
พูดภาษาไทยไม่ถูกกันเลยทีเดียว แหม
แหม คชาครับ
ต้องยกให้เขา
ครับ
ในเมื่อเขามายืนตรงนี้แล้ว
ใช่
เราจะอยู่ใยล่ะครับกลับเข้าหลังเวทีเลยครับไปแล้วครับไปแล้วครับไป ขอฝากเวทีด้วยครับ